กิจมานานแล้วค่ะถ้าคนเห็นแบบเครื่องสำอางนั่นแหละแต่ว่า มันก็ ตอนนั้นเราก็เหมือนทำธุรกิจพร้อมกับถ่ายละครไปด้วยทำงานในวงการบันเทิงไปด้วยค่ะแต่ว่าเหมือนจริงๆมันก็ก่อนหน้านี้สัก ตั้งแต่หลังโควิดประมาณนี้เครื่องสำอางมันก็ขายได้น้อยลงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเหมือนช่วงโควิดอ่ะคนก็ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางกันแต่งหน้าเท่าไหร่แล้วก็พอมันเผลอแป๊บเดียวเนี่ยค่ะมันก็คือเข้าปีที่7ที่8ที่ขายเครื่องสำอางก็ลายพวกเครื่องสำอางที่ขายในเซเว่นร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี้ยค่ะมันเยอะมากๆก็เข้าใจเลยว่าเหมือนคนไปก็จะไม่ค่อยเห็นของเราอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีให้เลือกเยอะแล้วพอดีว่า ตัวมาสคาร่าตัวเนี้ยที่วิวเพิ่งเอาเข้าเซเว่นไปอ่ะเคยโดนถอดออกมาก่อนเพราะว่าตอนโควิดขายไม่ดีเขาขายไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีเครื่องสำอางมันจะมีวันหมดอายุเพราะฉะนั้นแบบถ้าขายไม่ดีมันก็ต้องเอาออก ใช่เอาออกก็เท่ากับว่าแบบเหลือแบบเป็นกองภูเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่บางคนถามว่าไม่เอามาขายต่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเพราะว่ามันหมดอายุนะคะมันก็จะเสื่อมสภาพไปเงี้ยแล้ววิวก็ รอยังมีอีก3ตัวที่อยู่ในเซเว่นเหมือนเดิมก็มีเขียนคิ้วมีพวกทาปากติ้นแล้วก็อายไลเนอร์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวมาสคาร่าเนี่ยเป็นตัวที่คนถามหาเยอะมากๆพอมันหายไปวิวก็เลยคิดกันว่า ลองทำใหม่อีกรอบไหมรอบเนี้ยลองทำใหม่อีกรอบไหมแล้วก็เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จนผลิตตัวมาสคาร่าตัวใหม่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ พอดีว่ามีเงื่อนไข ของทางเซเว่นเขาก็เข้ามาเพราะว่าช่วงเนี้ยธุรกิจเครื่องสำอางมันเยอะเขาก็จะมีว่าถ้ามันขายได้ไม่ดีให้ทดลองขายภายใน3เดือนถ้ามันไม่ดีอีกก็จะถอดออก ซึ่งตรงเนี้ยเราก็เครียดเพราะว่ามันเป็นการลงทุน ทุกคนก็รู้ว่ามันอาจจะไปขายในที่ต่างๆได้แต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราต้องสต็อกของไว้เยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเครียดในการว่าเราจะทำอะไรได้บ้างไลฟ์ขายเราก็เคยทำแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีผลตอบรับอะไรเท่าไหร่คือเหมือนเราทำทุกคลิปรีวิวเราก็ทำแล้วคลิปแต่งหน้าสวยงามเราก็ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดที่ว่า ทำงานหลายๆอย่างรวมถึงตอนนี้ก็ ทำแบรนด์เบอร์เกอร์ของตัวเองด้วย Bun and Bowl ขึ้นมามันก็เลยเหนื่อยหลายๆอย่างที่ว่าเราเพิ่งเริ่มทำธุรกิจอะไร
มันกลายเป็น
อย่างตอนย้อนกลับไปตอนที่ติดโควิดแล้วต้องโดนถอนตอนนั้นมันสูญเงินไปเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ โอ้ทุกอย่างก็มันเป็นล้านๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่า เราก็ในตอนนั้นมันก็เป็นอะไรที่เหมือนมันก็เข้าใจได้ว่ามันคือโควิดเนาะมันก็ทุกคนกระทบหมด ใช่ค่ะแล้วก็ แต่พอถอดการที่เราไปเห็นของที่เราแบบเหมือนตั้งใจทำแล้วมันก็เป็นลงเงินลงแรงอยู่ในนั้นอ่ะมันก็ปวดใจมันก็เป็นมันเป็นเหมือนแบบคนที่จริงๆแล้วอยากให้คนได้ลองใช้เพราะว่าตั้งใจทำแบบขายไม่ได้เอากำไรเยอะเลยไม่ได้ค้าขายเกินแบบราคา ทุกอย่างแบบราคาไม่ถึงร้อยอะค่ะในการตั้งใจทำแต่ละอย่างเงี้ยมันก็มีต้นทุนแล้วก็พอแบบคนไม่ค่อยได้เห็นไม่ได้รู้จักไม่ได้ใช้กันเราก็แค่อยากให้ใช้ของดีๆในราคาดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ร้องไห้โฮจนหลายคนก็ตกใจกับ
คือตอนนั้นแต่วิวอ่ะก็คือเหมือนเล่าเดี๋ยวนี้ก็เลยเล่าเป็นภาพคลิปให้ดูเพราะว่าในตอนที่เกิดเรื่องต่างๆเราไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายไว้ในทุกอย่างแล้วมันเป็นงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนเล่นละครสั้นให้ดูแบบว่าว่าในตอนนั้นอ่ะจริงๆถ้าปัญหาเยอะในตอนนั้นมันไม่ใช่ร้องไห้แค่รอบเดียวอยู่แล้วมันคงแบบแก้ปัญหาไปทำยังไงไปเศร้าคงไม่ได้แบบแต่งหน้านั่งในรถสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ๆมันเป็นแบบการจำลองเหตุการณ์ให้ดูอะไร
อ่า อ่า
อย่างพอกลับมาครั้งนี้มันลงทุนไปเท่าไหร่
อย่างเงี้ย ก็เยอะเหมือนเดิมค่ะก็เป็นหลักล้านหลายล้านหลายล้านอยู่นะคะเพราะว่า ถ้าคนรู้ว่าการทำสต็อกเข้าร้านเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมันต้องเหมือนสต็อกก็เยอะมากเพราะว่าเขาเป็นสาขาทั่วประเทศใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนต้องเผื่อไว้คือห้ามของขาดสมมุติว่าอ่ะสินค้าหมดก็ต้องมีเติมตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อ่า ตอนนั้นเราเครียดถึงจุดไหนของเราเองใน
คือในตอนนั้นเนี่ยในช่วงโควิดคือ
เวลา
เราก็ทำงาน วงการบันเทิงมาสักพักแล้วก็มีเงินเก็บหมายถึงว่ามีเงินเก็บแล้วก็ใช้ในเงินตรงนั้นตอนนั้นก็ กระทบแต่ว่าก็ยังเรียกว่า ก็ยังมีตัวอื่นๆที่ยังขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังไม่ได้ว่าหนักหนาสาหัสมากแต่มันก็เรียกว่าเราก็เสียเงินไปอะเนาะแล้วก็แต่ว่าพอหลังจากโควิดเสร็จงานมันก็น้อยลงด้วยงานในวงการบันเทิงต่างๆมันก็กระทบลงไปด้วยแล้วเราหลังๆมาเราก็รู้มันก็ตามวัยอ่ะพี่แบบว่า บทต่างๆมันเริ่มอ่ะเป็นว่าที่ต้องเลือกไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะมาเป็นนางเอกเป็นนางเอกอยู่แล้วน้อยลงทำละครน้อยลงเราดูบทเรารับบทน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นว่าการหาเงินมันต้องพุ่งไปที่ธุรกิจ ใช่
แต่เหมือนหลายคนก็เป็นห่วงวิวเพราะวิวบอกว่าวิวดูแลคนในบ้าน7 คน
ใช่ใช่ก็คือ7คนรวมวิวด้วยซึ่งบางทีก็ไม่ได้ออกมาบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือในที่นี้ไม่ได้เป็นภาระเหมือนที่ทุกคนพูดว่าเอ้ยเป็นเดอะแบกเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เลยแต่ว่าแค่บอกว่าเราอะไม่ได้ว่าสมมติว่าถ้าเรามีคนเดียวมีคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวคนเดียวเราอาจจะสบายสบายชิวๆอาจทำธุรกิจมีผลกระทบอะไรไปเราก็เลี้ยงดูตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอย่างที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายน้าน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ถ้าเรียกว่าผู้ใหญ่ซะเยอะแล้วก็ไม่ได้ว่าทำงานอะไรกันแล้วเราก็เป็นคนที่ทำงานแล้วก็มีน้องสาวที่ทำงานอีกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าอยู่ค่าใช้ปกติค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะกันอยู่แล้วในแต่ละเดือนค่าครองชีพอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราที่เราอยากจะดูแลแล้วก็อยากดูแลให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอธุรกิจมาสะดุดอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับมรสุมชีวิตเข้ามาไหมที่
คือมันเป็นการเหมือนแบบบ่นเหนื่อยแต่ในความที่อย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่ก็เรียกว่าตั้งแต่มหาลัยก็เด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็รู้ว่ามันมีอะไรที่ มันไม่มั่นคงอยู่แล้วล่ะตั้งแม้แต่งานในวงการบันเทิงเราเลยวางแผนว่าเราอ่ะจะต้องค้าขายแต่ซึ่งค้าขายก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จกันง่ายๆทุกคนนะคะเขาก็เหนื่อยกันมากๆแล้วก็วิวก็เลยรู้สึกว่าวิวก็เริ่มมาเรียนรู้อะไรมากขึ้น คอมเมนต์จากทางบ้านก็แนะนำดีมากๆแบบว่าให้ไลฟ์ให้นั่นนู่นนี่เห็นว่าเขาแบบว่า ต้องนั่งไลฟ์กันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวิวก็จดมาแล้วก็แบบว่าพยายามเดี๋ยวจะทำอะไรที่ทำได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ค่อนข้างเป็นคนล้าหลังคือตอนแรกไปไลฟ์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะทำรีวิวทำคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยเก่ง แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วค่ะว่าเหมือนมันจะต้องทำอะไรบ้าง
อย่างช่วงนี้ดาราก็เริ่มแบบไลฟ์แล้วก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเราคิดกับแบบ
เกาะกระแสอะไรเงี้ย
ใช่ใช่คือวิวว่าทุกวันเนี้ยสื่อหรืออะไรต่างๆมันเร็วคือทางโซเชียลอะค่ะทาง
วิว
เราก็ต้องเหมือนใช้ให้ถูกต้องมันไม่ใช่ว่า พูดปากต่อปากแล้วมันจะเร็วมันก็ต้องแบบเหมือน ให้คนเขาเหมือนกระแสก็คือการทำคอนเทนต์อะไรที่ดังขึ้นมานิดนึงทำอะไรที่มันน่าสนใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนยังไม่รู้เลยว่าเป็นของวิวคือแบบนานมาก
ใช่ คือจริงๆอยากขอบคุณก่อนนะคะอย่างแรกที่แบบว่าลงมาแล้วคนก็เอ้ยมีประเด็นดราม่าอะไรยังไงคือเราไม่ได้คิดอยู่แล้วว่ามันจะตรงนั้นแล้วมันจะ เป็นยังไงต่อไปเพราะว่ามันก็แค่บ่นระบายไปว่าเออเหนื่อยเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉัน จะตายแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแค่ว่ามันหาหนทางออก
แสดงว่าวิวยืนยันว่ามันไม่ใช่เป็นคอนเทนต์เพื่อเป็นการโปรโมทสินค้า
ซึ่ง ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันคือการเล่นกับความรู้สึกคนเราซึ่งมันก็เป็นแฟนคลับเป็นที่เข้ามาเป็นแฟนคลับเป็นพี่ๆนักแสดงในวงการบันเทิงพี่ๆน้องๆน่ารักมากๆทุกคนเป็นห่วงแล้วเขาก็รู้อยู่ว่าเราทำงานเยอะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นเพื่อโยงไปถึงว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาก็ธุรกิจแหละเพราะเดี๋ยวนี้ใครเขาก็ให้คำปรึกษาบางคนก็มาปรึกษาเราด้วยมันก็เลยได้แชร์กันมากยิ่งขึ้นมากๆเลย
แสดงว่าเป็นการเป็นคนมีชื่อเสียงไม่ได้ช่วยให้อยู่ในเซเว่นได้นาน
โอ้มันไม่สำคัญเลยนะทุกคนมันอาจจะ
มอง
มีคนรู้จักบ้างว่าเป็นของเราแต่บางทีเขาก็คิดว่าเป็นพรีเซนเตอร์เป็นการจ้างมาเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าถามว่าทุกอย่างวิวเคยพูดไปหมดแล้วแต่ว่าเข้าใจมันนานมากๆแล้วมันตั้งแต่เปิดแบรนด์มันก็คือเกือบจะ10 ปีซึ่งคนก็ลืมไปแล้วแล้วก็ถ้าแต่ละตัวต่างๆนะมันคือวิวัฒนาการของความสวยของเรา
อ๋อ
คือตั้งแต่เด็กน้อยเป็นติ้นค่ะคนอาจจะไม่รู้ว่านั่นก็คือวิวคือเติบโตขึ้นมาก็เป็นอีกตัวนึงเป็นอีกตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นของเราเองแล้วก็ ถ้ามีอะไรติชมบอกได้หมดเลยคือหนูรู้สึกว่าหนูอะทำธุรกิจแล้วก็อ่ะอย่างหนึ่งที่ออกมาพูดก็อาจจะให้ความรู้ใครต่างๆหรือว่าพร้อมปรึกษากันก็มีคนที่ทำธุรกิจต่างๆมาคุยกันเยอะมากขึ้นแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันแย่มากๆ
อือฮึ อ่าฮะแต่เราไม่
วิว
ใช่
ไปเช็ค
เหนื่อยไหม10 ปีมันโตได้ไม่ตามเป้าที่
มันก็เหนื่อยอยู่แล้วค่ะ รู้สึกว่ามันไม่ได้มาได้ไม่ได้ได้อะไรได้ง่ายๆไม่ได้มาได้ง่ายๆทุกอย่างมันต้องทุ่มเทอ่ะมันถึงจะแล้วเราจะได้รู้สึกภูมิใจเองด้วยแหละอ่ะผิดหวังวันหนึ่งมันสมหวังขึ้นมามันก็รู้สึกแบบว่าอิ่มใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แต่เราจะมีการโอกาสแบบไปหาคนแบบมีกระแสณเวลาแบบนี้ไหมหลายๆคนแบรนด์ธุรกิจเขาเริ่มทำกันแบบนี้ไง
ก็ เห็นอยู่
คือตอนเจน
ถ้าส่วนใหญ่
พูดขนาดนั้นพูดเลยชื่อ
นี่ไลฟ์
เออ
พูดขนาดนั้นน่ะ
ถ้าส่วนใหญ่
ก็ไม่ได้ว่าอยากจะรบกวนใครนะคะแต่ว่าถ้าเห็นวิวผ่านช่องทางนี้ <laughs> ก็จริงๆวิวก็ดูก็สนใจก็แบบเดี๋ยวต่างๆที่เห็นกันอยู่ก็คิดว่าเดี๋ยวลองติดต่อลองคุยดูแต่ว่าทางนี้เดี๋ยวก็จะปรึกษากันก่อนว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คือไม่ได้อยากรบกวนหรือว่ากระทบอะไรใครด้วยแหละ
อืม
เราเหมือนเราคุยกันตรงๆเลยเฮ้ยอันนี้วิวก็เหมือนตรงๆเป็นคนที่ได้พูดกับสื่อก็แค่ว่าเรามีปัญหานะเราขายของไม่ได้แล้วแต่ว่าเรายังสู้นะ ก็ขอบคุณแบบฝากเป็นกำลังใจด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
พี่แม็กก็ให้กำลังใจไงเพราะว่าพอมีข่าวปุ๊บคนก็ไปโยงว่าเลิกกันด้วยหรือเปล่าจนพี่แม็กต้องมาเม้น
ใช่ ใช่ก็เลยแบบว่านี่แหละยังใส่แหวนอยู่นะคะทุกคน
อ๋อยังอยู่แหวนยังอยู่เหรอ
ไม่ได้มี เป็นปกติคือเขาเป็นแบบ support อยู่แหละคนนั้นทีม support แล้วก็ มันของเรื่องของเรามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยจริงๆเขาเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดมานานและแต่พี่แม็กเป็นคนทำธุรกิจมา ก่อนหน้าหนูเยอะมากๆพี่แม็กเป็นคนทำธุรกิจแล้วเขาก็ทำโรงแรมทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ทุกอย่างอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับดวงกับการขยันทำมาหากินของเราด้วยอะเขาก็ได้แต่ support ให้กำลังใจ
อย่างร้านเบอร์เกอร์เขาก็เป็นคนทำเองด้วย
ใช่ค่ะก็คือจริงๆร้านเบอร์เกอร์เนี่ยทำกันขึ้นมาเพราะว่าเป็นวิวกับพี่แม็กคิดกันร่วมกันมาเลยเพราะว่าอยากจะมันก็เรียกว่าสร้างฐานให้มั่นคงในอนาคต ที่เราจะแบบแต่งงานมีลูกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าธุรกิจมันเรื่องของกินอ่ะคนเราก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยวิวก็เลยรู้สึกว่าทำอาหารก็ดีแต่ว่าก็เหนื่อยเหมือนกันก็ฝากด้วยนะคะมันก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละทุกคนก็บอกแต่ว่าสู้สู้อยู่ค่ะ
มันเหนื่อยนะหมายถึงว่ามัน ต้องเป็นสร้างเนื้อสร้างตัว
ก็
ด้วยในวัยนี้
คนก็บอกว่าแบบวัยรุ่นสร้างตัวแต่ไม่วัยรุ่นแล้ว ก็เลยเหนื่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็พยายามให้เยอะๆอะไร
คือคิดไปครบรอบไปด้วยใช่ไหมวิวโลโก้
ใช่ใช่ว่าครบรอบที่แต่งงานที่ขอแต่งงานใช่ค่ะ
ขอแต่งงาน
ก็ เร็วมากเพราะว่าเหมือนตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะปุ๊บแล้วมันเหมือนก็วาร์ปมาตอนนี้เลยเพราะว่าเราทำงานกันหนักมากก็พยายามเก็บเงิน ทั้งเบอร์เกอร์และเครื่องสำอางต่างๆก็คือเก็บเงินสร้างบ้านของเราด้วยนะคะ
สร้างกัน
ตั้งหอค่ะใช่
เขาให้กำลังใจเนี่ยเพราะตอนนี้มรสุมทุกอย่างมันเข้ามา เขาอยู่หลังบ้านก็ต้อง support อยู่ยังไงเพื่อ support ทั้งร่างกายและจิตใจด้วย
ก็ เหมือน เราเป็นคนไม่ค่อยได้พูดอะไรระบายอะไรเท่าไหร่หรอกเหนื่อยก็แบบเดี๋ยวก็ไปนอนหลับเดี๋ยวก็นางคิดเขาก็จะกินอะไรไหมวันนี้กินอะไรอร่อยอร่อยเขารู้ว่าแบบมันพวกกินของอร่อยมันก็ช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอหันไปดูเขาอ่ะเขาที่เป็นเหมือน feel แบบทุกวันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างพี่แม็กซ์นะมันก็ ต้องทำงานเหนื่อยก็ดูหน้าเขาเหนื่อยกว่าเราแล้วก็
เออ
แต่ตอนนี้พี่แม็กเขาทำอะไรบ้าง
ดูเหนื่อยกว่าอีกก็หายอะไรนะคะ
ตอนนี้พี่แม็กเขาทำอะไรบ้าง
พี่แม็กก็คือทำธุรกิจโรงแรมอยู่ตรงอโศกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ เปิดร้านเบอร์เกอร์กับวิวใช่ไหมคะเท่า ประมาณนี้ค่ะที่หลักๆแล้วก็จะเป็นงานละครของเขาอะไร
แสดงว่าแผนแต่งงานก็ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนแต่เก็บเงินก่อนนะเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวบอกไป <laughs> ก็ในภายในแบบอย่างก็คิดไป ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่มันจะหมดปีแล้วนะ
แต่ว่าเราแต่
ปีหน้าไหนปีหน้านี้ปีหน้านู้น
ปี
ปีหน้านู้น
ใช่ไหม
นู่น
69
ปีหน้านู้นปีหน้านู้น
ปีหน้าไหน
นู่น
ไม่ใช่อันนี้
นู่นนี่นู่นเหรอ
นู่นคืออันเนี้ยวิวก็เลยรู้สึกว่ามันเอาให้พร้อมคือเราจัดการเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
โอเค
โอเค
โอเค